ครับสวัสดีครับพี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชมนะครับพามาชมเจ้าสัตว์ดำนะครับ เจ้าสัตว์ดำเป็นงอนลอยทาง CP นะครับ ที่ผมได้นำเขามาพัฒนานะครับ นี่เป็นลูกพยัคฆ์ดำ แม่เป็นทาง สิบเจ็ดยกนะครับ พอจะเป็นทางพยัคฆ์ พยัคฆ์ดำนะครับทาง CP นะครับ พามาชมความ ใหญ่ความดำของเขาครับ ตัวนี้สี่โลครับตอนนี้สี่โลครับ ใหญ่มากครับ เจ้าสัตว์ดำครับ พ่อพันธุ์หลักอีกตัวนะครับพ่อพันธุ์หลักในส้มอีกตัวหนึ่งครับฝาก ติดตามนำครับ ตอนนี้กำลังเร่งผลิตทายาทนะครับ ตัวนี้นำเข้าจาก CP ครับ เจ้าสัตว์ดำ สถานะตอนนี้น้ำหนักอยู่สี่โลครับ ฝากพี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านติดตามนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับทุกคลิป ขอบคุณที่ติดตามกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ